โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับในเกม แล้วก็ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว เกมมันชื่ออะไรก็มันเป็นแบบนี้ ดูสิ โอ้โห สภาพแบบนี้ โคตรเลย อยากรู้บ้างว่ามันจะเป็นอะไรนะ เกิดอะไรขึ้น Speed Play มากดดิ ว่า จะน่ากลัวแค่ไหนก็มาดูกันนะครับ เอ้า ได้หรือยังวะ โอเค เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย ตัวอะไร วาย วาย เฮ้ย มาได้ยังไง เฮ้ย เราต้องเอาหนีออกจากนี้นี่ได้ถ้าเพราะว่าผมกลัวแน่ เกิดจากตัวรอด อ้าว เฮ้ย เฮ้ย หลงทางว่ะ ทางไหนอะ เฮ้ย ไอ้กูจะตายไหมเนี่ย เฮ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว เฮ้ย เอ๊ะ นี่มันอะไร มันคืออะไร เว้ย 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 อย่าเข้ามา มันอย่าเข้ามา เฮ้ย ไม่ เฮ้ย เฮ้ย แย่แล้ว มันติดกับ ว้าย ว้าย เฮ้ย แย่แล้ว เฮ้ย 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 อยู่ไหนอะ มองไม่เห็น มองไม่เห็น เร็วหน่อยเซ่ เฮ้ย แย่แล้วเฮ้ย มันติดอะไรเนี่ย แย่แล้ว มันไปไม่ได้ เฮ้ย เวลาจะหมดแล้ว เร็วๆหน่อยสิ รีบๆหน่อย รีบหน่อย อ้าว ยังไงอะ ทำไมอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย กูออกไม่ได้อะ แย่ละ โอ้โห มันโดนอะไรเนี่ย <laughs> มองไม่เห็นนะ มองเห็นไม่ได้ไหมเนี่ย เราติดกับอะไรเนี่ย อ้าว กูตายเหรอ อ้าว แย่แล้วกูตาย โอ้ย ไม่ใช่ ติดกับ โอ้โห ไปสิ เร็วๆ ไป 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 เฮ้ย ทำไมไม่ยอมไปสักทีอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อย่า เอา เรากดอะไรวะ อย่า โอ้โห เราติดอะไร ติดกับเหรอ โอ้โห จำว่าแล้ว เดี๋ยวจะเอาหนีรอดจากไหนเนี่ย ติดสิ ไป ไป เฮ้ย ช่วยด้วย เฮ้ย ใครกันเนี่ย มองไม่เห็นตัวอะไรเลยอะ โอ้โห ต้องเล่นใหม่อีกทีละ เมื่อกี้ก็เล่นตายอะ <laughs> เอาใหม่ใหม่ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ ใส่ล้มนะเมื่อกี้เห็นอยู่ อยู่ไหนนะ เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยเจซี่ไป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 แล้วสั่งกดอะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจอะ บีหรือเปล่าไม่ใช่หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ มากดอะไรวะ รีบหน่อยสิรีบหน่อยไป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  โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะ เกอ โอ้โห ตายแล้วเมื่อกี้ โถอะ แนว แนวเหรอ อะไรวะไม่เข้าใจ <laughs> I fit in and you velocity อะไรวะไม่เข้าใจขอโทษนะที่ผมอ่านผิดนะครับท่านผู้ชม แล้วไอ้เนี่ยเฮ้ยคืออะไรอ่ะ อ๋อมันคือตัวละครหรือเปล่าวะ โอ้โหเหมือนปีศาจเลยอ่ะมันเหมือนฆาตกรเลยอ่ะ โอ้มันแทงมีดเลยอ่ะมันจะเป็นไม้หรือเปล่านี่จำไม่ผิดอ่ะ โอ้โห น่าคือสยองขวัญจริงๆเลยนะท่านผู้ชมเอาไปยังไงนะ โอ้โห เฮ้ย ยังไม่ได้มองนะยังไม่ได้มอง เฮ้ยมันตั้งกับดักด้วยนะกับเราเนี่ย แล้วก็ตายไปก่อนนะเมื่อกี้ เอ้ยไม้ร่วง ยังไงวะ มันคืออะไร เฮ้ยอย่าครับอย่าไปใกล้ๆนะเดี๋ยวมันโดนกับดักเดี๋ยวก็ตาย โอเคมันจะมีอะไรนะ เอาละไม่มีอะไรเนาะ น่าดูอะไรแบบนี้ เป้าหมายอะไรวะ ทุกคนช่วยตอบคอมเมนต์หน่อยนะบอกว่านี่เขา บอกวิธีอะไรบ้างดูสิเขาบอกแบบอะไรเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับนะ บอกด้วย อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ โอ้ยไปละโอเคไม่มีอะไร มาลองอีกทีนะ ไปละไปเลยยาฮู ไปแล้ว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 น่าจะเอาวิ่งหนีออกจากชีวิตให้ได้นะครับเพราะว่ามันจะ ใครไม่รู้มันตัวอะไรนะ มันคือสมองปีศาจหรือเปล่าวะ เฮ้ยนี่มันอะไร นี่มันคือเฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว เอาหายไปไหนอะ เมื่อกี้เห็นยังอยู่นะใช่ไหม อันนี้สีฟ้ามันคืออะไรวะ ว้าย เฮ้ยน่าจะขนลุกเลยไม่ใช่ขนลุกละมันก็คือในเกมจะกลัวเราทำไม จะกลัวในเกมทำไมนะ นี่มันคือเอ้า ทำไมอ่ะ ปีศาจนั้นหายไปไหนหรือว่าเอ็มไม่ใช่ปีศาจขอโทษ หรือว่ามันตัวอะไรนะฆาตกรหรือเปล่า นี่กูจำไม่ผิดแล้วนะ โอเค ไปไหนแล้ว ทีนี้ชิวๆนะครับ แหม เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยหลอนว่ะ น่ากลัวเนอะเมื่อกี้ กลัวที่แบบเอ้ย กลัวที่แบบอะไรกันเนี่ย เฮ้ย โคตรหลอนจังนะหลอนมากหลอนจริงๆ โอเคอ่ะไปต่อเลย <coughs> เอาละไปเดินต่อเรื่อยๆนะครับ นี่มันตัวอะไรอ่ะ อย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามา ไม่อย่างนั้นเราก็ตาย ตายมาพร้อมกันดีกว่า <laughs> โอ้ยเอา มันเหมือนสร้างในเกมเลยอ่ะโอ้ยจะไม่ผิดละ แล้วหายไปไหนอ่ะ เอาหายไปแล้ว เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนั้นนะปริศนาคืออะไรอ่ะ เราต้องค้นหาวิธีแบบอะไรได้บ้างนะแต่ว่า โอ้ย ซับซ้อนนะซับซ้อนของตัวเองเนี่ย ไม่มีอะไรเลย นอกจากที่เห็นแค่ใบหน้าของพวกเราต่างหากแล้วขอโทษ เอ๊ะ สามารถวิ่งเร็วได้ด้วยนะครับ หายไปไหนอะ เราต้องค้นหาแบบที่สำหรับอะไรนะที่เขาบอกอะ นี่เหรอ เอ้าไอ้นี่คืออะไรวะ เฮ้ยดึกๆเหรอเย้ยอะไรกันเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันจะตามเราไหมเนี่ย จะตามเราไหม โอ้ย เชี่ย น่ากลัวจังชิบหายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยดึกๆเหรอ เฮ้ยเฮ้ย นี่อะไรเนี่ย ที่เปิดเหรอทางเปิดเหรอเอ๊ะนี่มันคืออะไร มาดูดิ เฮ้ยเปิดได้อะ เฮ้ย เราต้องเอาชีวิตรอดจากกับไอ้เนี่ย ตัวอะไรไม่รู้มันเหมือนปีศาจหรือเปล่านะจะไม่ผิดนะ โอเคไปไหนไปไหนอยู่ไหนอยู่ไหน หานี่ทางออกให้ได้ เพราะว่ามันจะเอานี่ทางเดิมนี่หว่าเอา แล้วมันทางนี้มันคือทางอะไรอ่ะนี่ เฮ้ยไม่มีที่ไปเหรอ แล้วที่ไปอยู่ไหนอ่ะ ที่ทางยังไปไหนอ่ะ หาไม่มี โอ้ย แย่แล้วอ๋อมันมีทางนี้ด้วยนะใช่ไหม เอาทางตัน เฮ้ย <coughs> ทางตันอีกแล้ว เฮ้ยบ้าจริง เฮ้ย เดี๋ยวจะมาไหมนะ อย่าจำสแกนนะอย่า มันไปไม่ได้แล้วอะไรอ่ะนี่มันมืดจังอ่ะ เฮ้ย มันไปไม่ได้อ่ะ มันตัวอะไรกัน มันไปไม่ได้อ่ะทางโย นี่มันทางเดิมนี่หว่า โอ้โหในเกมนี้มันไม่เหมือนทางเลย ทางเดิมนะ ก็ไม่มีอะไรนะ ก็ ไม่มีที่กด กดไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ ลองไปดูข้างหลังสิว่ามีอะไร นี่พวกเราเคยไปมาก่อนนี่ทางเดิมนะครับ ปิดเดือดๆเลยอะครับ ว่าแล้วทางเดิม ไปที่อื่นต่อเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรนะ ใช่ไหม โอเค ไม่มีอะไรต่อเนี่ย ที่เดิน ที่พวกเราเดินทางอยู่เนี่ย ไม่มี ทางเดิมไม่ไหวอ่ะ เราวิ่งมันไกลถึงแล้วนะ ออกสิเร็ว เร็ว ไม่มีที่ทางเดินนะครับ ก็สำหรับใครที่ใครชอบคลิปเราแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ